แค่นี้แล้วก็เลี้ยวเข้าซอยกันแล้วนะครับนี่ซอย เดี๋ยวจะขึ้นไปห้วยไก่ต่อนะนี่ครับจะขึ้นไปบ้านผม แต่ผมไม่ได้ไปบ้านนะครับผมจะเข้าวัดเลย โนวัดสี่แยกบ้านกรูดอยู่ตรงโน้นครับ แต่เราจะเข้าไปอีกหน่อยนี่ครับ มีป้าย ป้าย มันอาจจะย้อนแสงหน่อยครับสังเกตเอากันแล้วกัน เพราะว่าตะวันจะตกดินทางโน้นผมก็ขึ้นมาทางนี้ นี่ครับ นี่เป็นเมื่อก่อนนี้มีลิงนะครับ เขาตรงเนี้ยมีลิงลงมาทุกวันพระใหญ่ มีลิงลงมาแต่ว่า มีชาวบ้าน ยิงกินไปหมดเลยทั้งที่เป็นสัตว์สงวนนะ สัตว์สงวนแต่ว่าเอาปืนปืนลูกกรดมายิง ตายไปหลายตัวครับนี่ นี่หุบนี่เป็นเขานะครับนี่เป็นเขา เขาตอนไม่มีต้นไม้หรอกครับเห็นมีแต่ต้นกระถินนรก ต้นกระถินนรกนี่นี่พวกกำลังจะจอง กำลังจะจองที่แล้ว นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ไม่ใช่ที่ของตัวเองนะครับ แต่มาจองปลูกบ้านไปแล้ว มาจองปลูกบ้านไปเนี่ยใครมีความสามารถขึ้นไปเนี่ย เนี่ย ต้นกระถินนรงค์นั่นเนี่ย บนเขา เนี่ยป่าป่าไผ่ แบบอย่างเงี้ยถ้าใคร กล้าถางเนี่ยแล้วก็ปลูกบ้าน ก็อยู่ได้นะครับตอนเนี้ย เนี่ยใครกล้าถางแล้วก็ปลูกกระต๊อบอยู่ก็อยู่ได้ แต่ใครจะกล้าเป็นของ ป่าไม้เป็นของหลวง <coughs> เคยมีคนกล้าอยู่นะครับ เคยเห็นอยู่ ปลูกปลูกกระต๊อบอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้แหละเดี๋ยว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 จะชี้ดู เดี๋ยวชี้ดูอยู่บนเนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย <coughs> มาปลูกบ้านอยู่แต่นี่เขาไล่ออก ไล่เฉยๆไม่ว่าแต่เขาจะจับเอาด้วยอ่ะ ตรงนี้นะครับแถวๆนี้ แถวนี้นะ นี่ครับ นี่เข้ามานี่ก็เป็นสวนยางนะครับ สวนยางนะ นี่คือทางเข้าบ้านผมนะ นะครับเขาเรียกว่าหุบเขาวงเข้าไปทางนี้เป็นหุบเขาวง มันก็จะไม่วงได้ก็มีแต่เขา มีแต่เขาทั้งนั้น เข้ามาในซอกหรือหุบเขาวง ครับเป็นแบบนี้ ในบ้านผม บ้านบนนะครับไม่ใช่บ้านล่างบ้านบนโน่น นี่ต้นกระถินนรงค์ครับ เขา ข้างล่างนี่ก็เป็นสวนยางของชาวบ้าน อยู่แบบนี้นะครับ เข้าหัวโค้งแล้ว อีกไม่ไกลครับก็จะถึงวัดแล้ว ผมคงจะไม่ไปถึงบ้านบนนะผมเข้าวัดเลย เพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็มาอยู่ที่วัดกันหมดแล้ว บ้านบนเขาคงจะไม่ได้อยู่กันแล้วครับมาอยู่ที่วัดเตรียมงานกันหมดแล้ว คืนนี้คืนสุดท้ายครับพรุ่งนี้เผานี่ ป้ายเห็นไหมครับนี่ห้วยไก่ตอครับ เข้าสู่บ้านผมแล้ว อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงทาง เลี้ยวเข้าวัดแล้วเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ก็จะเลี้ยวเข้าวัดแล้ว ญาติพี่น้องเขาก็มาอยู่ที่วัดกันหมด ถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับนี่ กลางคืนนี่เย็นนะครับเนี่ยอากาศเย็นนู่นเขาเห็นไหม เห็นภูเขาไหม เรียกว่าภูเขาวงนะครับ บ้านภูเขาวง วงกตภูเขาวงกตนู่นข้างหน้าใกล้ๆก็เป็นภูเขานะครับนู่นๆเห็นไหมเห็นไหม เขาทั้งนั้นอยู่ แต่ว่าถนนหนทางดีนะครับนี่ถนนหนทางดี นี่ ถนนหนทางนี่ สุดยอดรัฐบาลเขาใส่ใจ งบประมาณอบตอบจกินมัด เหลือก็ส่วนน้อย <laughs> พูดเล่นล้อเล่นจ้า อบตอบจเขาก็เป็นห่วงนั่นแหละเขาถึงดึงงบมาลงที่บ้านเราเนาะ เขาเป็นห่วงอะไรให้มันสร้างความเจริญพูดเล่นหรอกจ้า เอาละครับใกล้จะถึงทางเลี้ยวเข้าวัดแล้ว ครับ เดี๋ยวไปถึงวัดแล้วผมก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพราะว่า ผมก็ลง ลงไปทัก สวัสดีพระญาติเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่นี่ครับทางเข้าวัดนี่ ขวามือนี่ครับขวามือ นี่วัดห้วยไก่ตอนี่ครับนี่ก็ก็จะเข้าวัดไปแล้วนี่ ระวัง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 อ่านี่อุ้ย นี่ จะมาตายตอนจบเลยยุ่งเลยนี่ครับวัดห้วยไก่ตอ นี่เขากำลังมีงานนะครับนี่ กำลังมีงานนี่ครับกำลังมีงานกำลังจัดงานลูกพี่ผมเขาวิ่งงานอยู่นะวิ่งโฆษณาอยู่เขาจัดเองนะปีนี้ลงร่วมกับพรรคพวกเขาเนี่ยฉลองโบสถ์นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวผมเข้าไปหาพี่น้อง จะออกมาไหว้แต่เขาไม่ให้เข้าแล้วนี่ปิดเขาปิดแล้วเนี่ย นี่โบสถ์วัดห้วยไก่ต่อนะครับ นี่โอ้โหสวยงามมากๆผมไม่ได้มานี่ประมาณสักสามสี่ปีแล้ว สวยงามมากๆครับนี่เจริญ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  อ๋อ เอา นู่นศาลานู้น ข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้น โอ้ไปแล้วครับนี่ โอ้จะถึงที่นั้นแล้วครับ โน่นศาลาโน้นนะครับ โอ้ยทำไมหลวงตาไม่เทพื้น ผู้ขักก็ได้นั่นจอดตรงนั้นเลยพี่ตรงคนเสื้อขาวๆ อ่าโอเคครับอ้าวไป ทางนี้ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่พี่เขยผมนะครับ นี่พี่เขยผมคนใส่คนใส่เสื้อกล้ามนี่นะ พี่เขยผมแล้วก็นั่นก็เป็นหลานนะครับนั่นก็เป็นหลานนี่นี่พี่เขยผมเอาโอเคครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมถึงวัดแล้วเดี๋ยวผม ปิดคลิปก่อนจ้าสวัสดีครับ